EP นี้นะครับ พบกับ ปลาหมึกไข่ผัดหวานสูตรยายชาตินะจ๊ะ เชิญเลยครับแม่ครัว
เลยใช่ไหม
และครับ ตอนแรกนะครับ
ใส่กระเทียม
เดี๋ยว ไปก่อน การเจียวกระเทียมก่อนนะครับ ค่อยเจียวมัน ปลาหมึก บึกบึกบึกเลย ไข่
ซีอิ๊วดำ
ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะครับ
ใส่ไปก่อนดีว่าเดี๋ยวมันรั่วมันรุดรั่ว
ใส่ซีอิ๊วดำลงไป
น้ำปลา
ปลา
เอาที่ไหน น้ำมันหอย
หน่อยนะครับ แล้วก็ใส่
น้ำตาลปี๊บไปก่อน
น้ำตาลปี๊บไปก่อนนะครับ
ไม่เกี่ยวเลยก็ ทำได้
เจียวไปก่อน แล้ว ใส่ปลาหมึกนะจ๊ะ มาดีแต่ตัว ปลาหมึก ไข่ ตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ ไข่นั้นดูไข่ เดี๋ยว ผัดหวานจ้ะ
มันไม่พอเองไหมน้ำมัน
น้ำ
มันใส่น้ำมันเนาะ
น้ำมันออก
ปิดฝาก่อน
ทำการปิดฝาก่อนนะครับ
มีอะไรน้ำไม่พอกันเลยไหม
เนี่ยน้ำมันออกมาเลยนะจ๊ะปิดฝา
นี่นะ
ก่อนนะครับ
ว้า
มันพิษมันนะครับ
มันใหญ่ขึ้นเลย
มันใหญ่มันใหญ่ มันพิษมัน หวานสูตรยายชาติไข่ หวานนะจ๊ะ นี่
เออได้น้ำลงน้ำมือรอก่อนนี้
ตักลบ ทำการใส่
พริกไปนิดหน่อย
ไข่นิดหน่อยนะครับ จะอร่อย
ไม่ได้น้ำเลย
น่าชิม
กินดูสิ
การชิมน้ำไปเลยนะครับ
ได้ยัง ได้มานะ มันพึ่งเพียงเดี๋ยวกินเอง
มันไม่มีก็มัน ชิมน้ำอยู่นะจ๊ะ ดูไฟ
ได้ไหม
อร่อย
อ๋อ
ยอด
ว่างเล่นในตาเดี๋ยวนี้ ได้มั้งนี่
ได้ละ เดี๋ยวเราทำการหมุนครับ
ยายแล้ว
เราจะทำการตักใส่จานนะจ๊ะ
เดี๋ยวนวดนวดนวดนี้นวด
เสร็จสิ้นนะครับ สำหรับ EP นี้ ปลาหมึกไข่ผัดหวานสูตรยายชาติ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยายชาติด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ยายชาติด้วยนะจ๊ะ จุ๊กรู